วันแห่งโศกนาฏกรรมแห่งเอลบาฟมาถึงแล้วส่วนแชงค์บิดคมคมชิงหนีมาจากแมรี่จัวชิงหนีท่านอิมละจ้าสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการอัปเดตเต็มมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าหิมะแห่งเอลบาฟครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านเผ่าคนยักษ์เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นครับพวกเขานั้นเริ่มทำการค้าขายกับประเทศอื่นๆและความกล้าหาญของเผ่าคนยักษ์ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยงานกองทัพเรือเนี่ยอ่ะก็เรียกได้ว่าภาพลักษณ์เผ่าคนยักษ์มันก็ดีขึ้นตามลำดับนั่นแหละครับรวมไปถึงเรื่องการทูตของฮาลาวด้วยครับผมก็ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นให้กับเผ่าคนยักษ์ด้วยเช่นกันนะส่วนที่เอลบาฟในตอนนี้ครับโลกินั้นถูกขังซะแล้วจ้าถูกจับไปขังคุกอยู่ที่ยมโลกครับสาเหตุก็มาจากการที่โลกิเนี่ยทำลายหมู่บ้านสาเกทำลายหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของแอทริสนั่นเองครับโดนลงโทษตึงๆอะไรกันไปนะและประเด็นคืออยากรู้เหมือนกันว่าโลกิมึงได้ไปบอกคนอื่นหรือเปล่าว่าเนี่ยว่าไอ้หมู่บ้านนี้แม่งวางยาอีด้าเนี่ย <laughs> ไม่คิดจะแก้ตัวหน่อยหรือยังไงนะและแล้วฮาลาวก็กลับมาที่เอลบาฟหลังจากที่ฮาลาวนั้นได้ทำภารกิจสุดท้ายของเขาเสร็จแล้วครับฮาลาวเนี่ยก็มาเยี่ยมอีด้าที่บาร์ครับอีด้าก็บอกว่าพอได้เจอฮาลาวมีคำพูดดีๆจากฮาลาวเนี่ยก็ทำให้ตัวอีด้านั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกดีขึ้นครับอีด้ามีการถามฮาลาวครับว่าเอลบาฟเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับโลกใบนี้แล้วใช่ไหมนะเออจะได้เป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกในเร็วๆนี้แล้วใช่ไหมนะฮาลาวก็ตอบเลยครับว่าใช่ถูกต้องแล้วล่ะนะอีด้าอีกไม่นานเนี่ยพวกเราก็จะได้เชื่อมต่อกับโลกใบนี้แล้วละและเราเนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตเหมือนกับวันวานแบบที่เราเคยใช้ด้วยกันยังไงเล่าพวกเราเนี่ยจะได้ออกไปผจญภัยด้วยกันอีกครั้งแล้วอีด้าก็ดีใจครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหวิเศษมากเลยนะฉันเนี่ยแทบจะรอวันนั้นไม่ไหวแล้วนะฮาลาวก็บอกว่าฉันก็เหมือนกันจ้าฉันเนี่ยทนรอไม่ไหวแล้วนะที่จะได้ผจญภัยกับเธอนะอีด้านั้นเอื้อมมือไปจับฮาลาวครับแต่เมื่อทั้งคู่มือสัมผัสกันเนี่ยปรากฏว่า surprise motherfucker จ้าแขนของอีด้าก็อ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวไร้แรงครับอีด้านั้นล้มลงไปบนเตียงแล้วอีด้าก็เสียชีวิตครับในวันที่อีด้าตายนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่มีหิมะตกอย่างหนักในเอลบาฟแต่ด้วยนะฮาลาและฮัตลูดินที่เห็นว่าอีด้าตายไปเนี่ยก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่เตียงอีด้านี่แหละครับผมมันเป็นความสูญเสียที่สะเทือนใจและก็ยากจะรับได้กันแบบสุดๆนั่นแหละครับส่วนทางด้านโลกิครับก็ยังคงนั่งทนทุกข์ทรมานอยู่ตัวคนเดียวที่คุกนั่นแหละครับและเหตุการณ์ก็ตัดไปที่สิบสี่ปีก่อนครับตอนนี้เนี่ยแชงเองก็เรียกได้ว่าน่าจะแสดงฝีมือพิสูจน์ตัวเองนะครับผมจนเขาเนี่ยได้รับการยอมรับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งและเขาเนี่ยก็จะได้รับการเลื่อนขั้นให้กลายเป็นอัศวินเทพแล้วด้วยล่ะครับแต่ปรากฏว่าแชงแม่งหายตัวจ้าไม่โผล่หัวมาเลยนะครับผม <laughs> ทำให้ฮาราวเนี่ยอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้สืบทอดในระดับถัดไปเนี่ยได้รับโอกาสนี้ครับอ่ะฮาราวก็เลยกำลังจะได้เลื่อนขั้นกลายเป็นภาคีอัศวินเทพนั่นเองครับถ้าผู้เฒ่านั้นเนี่ยพาฮาราวนั้นไปที่บัลลังก์แห่งความว่างเปล่าครับฮาราวในตอนนี้เขาก็บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเอลบาฟเนี่ยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลกแล้วนะตัวเขาเนี่ยก็วางแผนที่จะสละราชบัลลังก์ไว้แล้วเหมือนกันนะเขาเนี่ยต้องการที่จะมอบบัลลังก์ของเขาให้กับคนวัยเยาว์ที่มีความบริสุทธิ์อยู่และแล้วท่านอิมก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับและท่านอิมก็บอกว่าไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ยคนที่จะตัดสินใจเนี่ยคือมูนะท่านอิมโผล่ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าฮาลาวครับฮาลาวเองก็ตกใจแล้วก็เหวอเหมือนกันนะครับที่ฮะอะไรนะ อะไรวะเนี่ยมีคนอยู่บนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าได้ด้วยอย่างนั้นหรือนะอิมก็บอกว่าก้าวออกมาสิฮาลาวข้าเนี่ยเฝ้าสังเกตเจ้ามานานแล้วนะและแล้วเราก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องนะผมเป็นเสียงกรีดร้องที่แบบดังมากครับผมดังไปทั่วปราสาทแพนเจียเลยล่ะครับเพราะว่าท่านอิมนั้นเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนเครื่องหมายที่แขนของฮาลาวครับให้กลายเป็นพันธสัญญาทะเลลึกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับโดยพันธสัญญานี้เนี่ยอ่าสัญลักษณ์นั้นก็จะเหมือนกับกิลลิงแฮมที่เราเคยเห็นไปแล้วนั่นเองครับฮาลาวก็ตะโกนร้องลั่นครับบอกว่าโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยตัวเขาเนี่ยรู้สึกได้เลยรู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเพิ่มขึ้นโอ้โหพลังที่โคตรจะน่าสะพรึงกลัวนี้ท่านอิมก็บอกครับว่านับจากนี้ไปเนี่ยฮาลาวนั้นจะเป็นอัศวินแห่งความอมตะเป็นผู้รับใช้ให้กับตัวท่านอิมครับฮาลาวก็บอกว่าฮะอะไรนะอมตะเหรอ <laughs> เป็นอมตะได้จริงๆอย่างนั้นเหรอนะเออมันฟังดูเหมือนกับเป็นความฝันยังไงอย่างนั้นเลยนะท่านอิมมีการออกคำสั่งกับฮาลาวครับให้ฮาลาวเนี่ยไปสร้างวงเวทขึ้นที่เอลบาฟการสร้างวงเวทนั้นเป็นการสร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ระหว่างตัวฮาลาวและรัฐบาลโลกนั่นเองนะและเมื่อฮาลาวทำตามคำสั่งของท่านอิมเสร็จแล้วเนี่ยผลแห่งความพยายามของฮาลาวนั้นก็จะได้รับรางวัลท่านอิมบอกครับว่าในที่สุดเนี่ยเอลบาฟก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมกับรัฐบาลโลกยังไงเล่าและแล้วทางด้านฮาลาวนั้นครับก็กำลังเดินทางกลับไปที่เอลบาฟด้วยเรือของฮาลาวครับและเมื่อฮาลาวกลับมาที่เอลบาฟเขาก็ได้ทำการสร้างวงเวทขึ้นที่ห้องบัลลังก์ในปราสาทออรัสของฮาลาวนั่นแหละครับแต่พอฮาลาวสร้างวงเวทเสร็จครับผมก็มีคำสั่งใหม่มาอีกครับมีคำสั่งของท่านอิมมาถึงฮาลาวครับว่าให้ทำการเปลี่ยนเอลบาฟให้กลายเป็นประเทศแห่งทหารนะครับผมประเทศแห่งนี้เนี่ยมันจะต้องมีกองเรือที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตเทียบเท่ากับกองทัพเรือนะซึ่งนั่นแหละครับเป็นคำสั่งที่ฮาลาวเองไม่เห็นด้วยนะผมพยายามที่จะขัดขืนเสียด้วยซ้ำไปครับแต่กลับกลายเป็นว่าร่างกายของฮาลาวอ่ะเริ่มเคลื่อนไหวไปเองครับเพราะว่าตัวฮาลาวเนี่ยโดนวางยาไปแล้วนะผม โดนทำพันธสัญญาทะเลลึกไปแล้วครับทำให้ฮาราวเองก็ไม่สามารถที่จะขัดคำสั่งท่านอิมได้ครับฮาราวมีการสั่งให้ทหารเนี่ยมัดฮาราวไว้ในปราสาทนะครับผมแล้วก็มีการออกคำสั่งนะครับให้เรียกท่านยาวกับลูกชายของเขาอย่างฮัตลูดินแล้วก็โลกิมาทีนะแต่ประเด็นคือในตอนนี้เนี่ยฮัตลูดินเนี่ยครับผมไปล่องเรืออยู่นะครับผมอยู่กลางทะเลครับมันก็เลยทำให้ภายในเอลบาฟเนี่ยมันมีแค่โลกินะครับทำให้มีทั้งโลกิและท่านยาวนั่นแหละครับผมที่ถูกเรียกตัวมาที่ปราสาทครับโลกิเนี่ยก็ได้รับการปล่อยตัวครับมีทหารเนี่ยมาบอกกับโลกินะครับว่าเออโลกิเนี่ยเป็นอิสระแล้วนะให้รีบไปที่ปราสาทออรัสทันทีเลยพระราชาเนี่ยเรียกตัวโลกิแล้วส่วนทางด้านที่บ้านของท่านยาวครับท่านยาวถูกเรียกตัวเหมือนกันครับผมเขาก็บอกว่าฮะอะไรนะเรียกตัวฉันอย่างนั้นเหรอมีเหตุฉุกเฉินอย่างนั้นเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยและในช่วงท้ายของตอนนี้ครับเราก็จะเห็นว่าเป็นภาพที่ราชาฮาราวเนี่ยถือดาบอยู่ครับโดยมีคำบรรยายบอกครับว่าในที่สุดเรื่องราวนั้นก็กลับมาสู่เรื่องราวหลักถึงในวันที่มีการสังหารหมู่เกิดขึ้นในปราสาทเป็นวันที่ราชาฮาราวนั้นได้สิ้นพระชนม์กษัตริย์ผู้เป็นที่รักที่สุดในเอลบาฟแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับเนื้อหาต้องบอกว่าเข้าจุดไคลแม็กซ์เข้าจุดเข้มข้นกันแบบสุดๆครับผมถ้าราชาฮาราวตายนั่นก็แปลว่าอาการย้อนอดีตก็คงจบสิ้นสุดไปแล้วล่ะครับเรากำลังจะกลับเข้าสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบันนะส่วนสำหรับฮาราวก็ตามที่เราวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ครับไม่เหนือคาดนะครับผมสุดท้ายแล้วก็โดนรัฐบาลโลกหลอกใช้หลอกใช้นะจนฮาราวแม่งไม่อยากทำตามแล้ว <laughs> พอจะไม่ทำตามเป็นไงเออโดนท่านอิมควบคุมอะไรกันไปนะอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ